สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินตลาดนัดจตุจักรกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาเยอะแค่ไหนนะ ไปกันเลย โอ้ปลากัดจะหมดแล้ว อืม ปลาถุงเต็มเลยนะ ตันโจปลาทอง อืม ตัวสิบบาทน่าซื้อว่ะนะ อืม
ก่อนได้ครับสอบถามได้ครับผมไปชมดูก่อนได้เลย
ปลาทอง
ได้ชมได้นะครับดูก่อนได้ครับผมชมดูก่อนได้เลย
สิบบาทปลากัดจีน ปลากัดยักษ์ นี่เหรอที่เราซื้อ
ป้าทำไมมันอ้วนจัง
เตอร์ แต่ตัวใหญ่เห็นนะ มันตัวตัวใหญ่เห็นนะ
อ๋อนี่คือใหญ่
ใช่ สวยนะ แต่กลัวตัวใหญ่นะ สองตัว
เนี่ยผมไปไหน
ฮะไม่รู้ อืม สีสวยนะ อืมเนี่ยสีสวย อืม
วันหลังวันหลังมาซื้อนะ เฮ้ยมันเนี่ยเนี่ยมันไม่กัดเห็นไหม เนี่ยมันดูดไอเทมอีกแล้ว เฮ้ยถ้าทางมันชอบไอเทมอ่ะ
ยี่สิบบาท
อ่ะปล่อยด้วยลูก
ปล่อยปล่อยได้เลยลูก
อืม เนี่ยตัวนี้สวย สวยไหม
มันสีอะไรอะ
สีขาวอะ ไม่รู้อะ สวยเดียว ต้องเดินข้างใน เนี่ยเธอกบ
อยู่บ้านจะลืมเนี่ย มันเรียบร้อยจังเลยอ่ะ มันอยู่นี่มันก็เรียบร้อย หรอ
ยืนนิ่งเลย
เขาจะกดถูกหรือเปล่าวะ กดถูกหรอ อยากมาดูดิ เมีย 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 เออมันตกเมียเลย พอพอ
อืม
โตกว่านี้โตกว่านี้หน่อย หน่อยนึง ไป อ้อนเวลาอ้อนก็อ้อนแต่เวลาหิวอ่ะ
เจ๊
ดูฟันดูฟันนะ
เจ๊
โอ้ตัวนั้นอ้วนมากเลยอ่ะ
เจ๊
เขาไม่ยืนด้วยเนี่ย
อืม
ขี้ก่อน
อืม
ขี้ก่อน
ขี้ก้อนใหญ่ อืม เมื่อก่อนเราก็ซื้อร้านนี้แหละ เลี้ยงยากเหรอ ตัวใหญ่ดี
เราเดินมาทางเดิม
โอเคครับ เราเดินกันจนมืดแล้ว ตอนเรามาก็ เกือบจะเย็นแล้วนะทุกคนมัน ร้านก็เริ่มเก็บแล้ว เราได้ฮะ มาซื้ออาหารนกกัน เดี๋ยว วันหลังผมจะ พามันเดินมาดูใหม่แล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ